สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง ปลูกไม้มงคลเสริมโชคลาภครับ วันนี้ผมจะพาไม้มงคล ของไทยเรา ชนิดหนึ่ง ที่คนโบราณเชื่อว่าถ้าใครได้ปลูกหรือครอบครองไว้ จะทำให้มีบุญวาสนา ดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำท่าน พาท่านมารู้จักกับต้นวาสนาไม้มงคลครับ ใครปลูกไว้ชีวิตจะรุ่งเรืองครับ ต้นวาสนาเป็นไม้มงคลประเภทหนึ่งตามตำราไม้มงคลของไทย ชื่อเป็นมงคลว่า ต้นวาสนา นั่นเองครับ ซึ่งความเชื่อเรื่องไม้มงคลนั้นเป็นความเชื่อ ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองสังคมไทยมายาวนานนะ โบราณเชื่อว่าถ้าบ้านใดได้ปลูกแล้วจะมีวาสนาดีครับ ต้นวาสนา มีประวัติความเป็นมาครับต้นวาสนาเนี่ยมีถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปแอฟริกา บริเวณประเทศไนจีเรียเอธิโอเปียกินี ต้นวาสนาเข้าสู่ ไทยตอน ไหนไม่ได้มีการจดบันทึกไว้แต่อย่างใดฮะ แต่ว่าต้นวาสนาเนี่ยอยู่คู่กับสังคมไทยมาเป็นเวลายาวนานแล้ว ลักษณะของต้นวาสนาเป็นไม้ ลักษณะของต้นวาสนาเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง เมื่อโตเต็มที่แล้วจะมีความสูงประมาณ 4-10 เมตร โดยลำต้นของต้นวาสนาจะมีลักษณะตรงไม่มีกิ่งก้าน ใบของต้นวาสนาจะแตกออกมาจาก บริเวณยอดของลำต้นซ้อนๆกันขึ้นไปครับ ส่วนดอกของต้นวาสนานั้น ช่อดอกจะออกบริเวณยอดของลำต้น เป็นดอกขนาดเล็กสีขาว สีเหลืองอ่อนครับส่งกลิ่นหอมในเวลาเย็นและเวลากลางคืนครับ ต้นวาสนาเป็นไม้มงคลที่มีประโยชน์ ของต้นวาสนาก็คือสามารถแยกได้เป็นสองประเภท คือหนึ่งสามารถเอาไปเป็นร่มเงา ให้กับที่พักอาศัยได้ รวมไปถึงดอกของต้นวาสนามีกลิ่นหอมอ่อนๆในยามค่ำคืน ทำให้เกิดความสดชื่นพักผ่อน ช่วงพักผ่อน ปลูกต้นวาสนาไว้จนออกดอกจะช่วยให้คนในบ้านมีโชคลาภ การหวังสิ่งใดก็จะสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับ การปลูกต้นวาสนาเนี่ยควรปลูกวันอังคารทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของตัวบ้าน นะครับ และต้องให้ผู้หญิงเป็นผู้ปลูกด้วยครับ นะต้นวาสนานี่มีพลังมากครับ เมื่อเติบโตออกดอกเมื่อเติบโตจนออกดอกเนี่ย จะช่วยให้มีโชคลาภและอธิษฐานขออะไรก็จะได้ตามความปรารถนาครับ วิธีปลูกต้นวาสนา นะ การปลูกในกระถางก็ได้ครับเตรียมดิน เหมือนทั่วๆไปครับโดยใช้กระถางขนาดกลาง ประมาณ 10-20 นิ้ว ส่วนดินก็ให้ผสมปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักในอัตราส่วน1:1ครับ นะปลูกง่ายไม่ยุ่งยากครับ การปลูกบนพื้นดินก็การปลูกวาสนาบนพื้นดินนั้นก็ต้องขุดหลุมขนาดกว้างยาวลึกอย่างละ1 ฟุตครับนะ ส่วนดินก็ไม่น่าจะส่วนดิน ที่นำมาใช้ก็ควรเป็นดินผสมปุ๋ยคอกครับชอบปุ๋ยคอกครับต้นวาสนานะฮะ อัตราส่วน1:1นะครับ ต้นวาสนาเนี่ยนิยมปลูกด้วยวิธีปักชำ มากกว่าวิธีอื่นๆนะครับ วิธีดูแลต้นวาสนาก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับนะ เมื่อปลูกวาสนาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็มาถึงขั้นตอนการดูแลต้นวาสนากันบ้างครับ ซึ่งการดูแลต้นวาสนานั้นก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ เนื่องจากต้นวาสนาเป็นไม้ที่อดทนต่อความแห้งแล้งสภาพอากาศ การขาดน้ำก็ทนได้นานนะครับก็ปลูกทำให้ปลูกไม่ยากครับ อาทิตย์หนึ่งรดสักครั้งหนึ่งบางทีลืมรด2 อาทิตย์ก็ได้ครับรดสักครั้งหนึ่งนะฮะแต่ถ้าอยากให้มันสวยก็ต้องรด อาทิตย์ละ3 ครั้งครับใส่ปุ๋ยด้วยครับใบจะเขียวเงางามครับนะ ต้นวาสนาชอบแดดอ่อนๆครับลำไรครับ ถ้าปลูกในแดดจัดๆนี่ก็จะทำให้ ใบไหม้ครับใบไม่สวย ใบไม่เขียวมันเงานะ ส่วนการรดน้ำก็ ไม่เป็นที่ต้องการน้ำมากเท่าไหร่ครับรดน้ำเพียงวันละ ครั้งหรืออาทิตย์ละ 3-4 ครั้งก็ได้ครับ เพียงแต่ต้องดูแล ไม่ให้น้ำขังรอบๆครับเดี๋ยวถ้าน้ำขังรอบๆจะกลายเป็นเดี๋ยวจะโคนเน่านะเดี๋ยวจะตายเปล่าๆ การออกดอกของต้นวาสนานี่คือเป็นความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ครับบางคนก็อยากให้ออกดอกครับนะเป็นความเชื่อเรื่องไม้มงคลที่เชื่อว่า เมื่อออกดอกแล้วจะทำให้ผู้ปลูกเนี่ยหรือคนในบ้านเนี่ยประสบแต่ความโชคลาภโชคดี นะฮะถูกหวย หรือว่าทำกิจการอะไรก็คล่องขึ้นครับก็ประสบความสำเร็จนะ จึงพยายามหาวิธีต่างๆให้ต้นวาสนานะ ออกดอกให้เร็วที่สุดครับนะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะบังคับให้ออกยากครับนะ ถ้าจะออกดอกก็จะจริงๆก็ในช่วงของฤดูหนาวระหว่างเดือนพฤศจิกาถึงเดือนมกรา ปลูกในบริเวณที่มีอากาศ เย็นๆเนี่ยครับดอกจะออกง่ายครับนะ ส่วนใหญ่จะปลูกที่ภาคเหนือครับนะจะออกดอกสวยตลอดเวลา วันนี้ผมก็จบ คลิปวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับท่าน ที่ สงสัยตรงไหนหรืออยากจะสอบถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมก็จะมีพาท่านไปรู้จักกับ ประวัติความเป็นมาของต้นไม้ต่างๆไม้ดอกไม้ประดับ ครับ อีกเยอะครับอีกหลายชนิดนะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ